สวัสดีครับผม Tanai IT นะครับวันนี้ผมก็มีข้อมูลข่าวสารดีๆมาฝากท่านผู้ชมอีกเช่นเคยนะครับด่วนเข้าแล้วงวดสุดท้ายกลุ่มเป๋าตัง หนึ่งพัน บัตรคนจนกลุ่มเปราะบางมาแน่พรุ่งนี้หกโมง ก่อนจะรับชมช่วยโปรดกดไลค์กดแชร์และกดติดตามให้ผมด้วยนะครับวันนี้ก็เรียบร้อยไปแล้วนะครับสำหรับกลุ่มเป๋าตังกลุ่มเป๋าตังก็คือกลุ่มที่เข้าร่วมมาตรการคนละครึ่งกับกลุ่มที่ลงทะเบียนมาตรการเราชนะนั่นเองนะครับได้รับเสร็จสิ้นไปเรียบร้อยแล้วนะครับนี่นะครับมาตรการเราชนะเฟสสองซึ่งรัฐบาลได้ทำการเยียวยาเพิ่มเงินช่วยเหลือค่าครองชีพให้นะครับจาก เจ็ดพัน บาทกลายเป็น เก้าพัน บาทนะครับในวันนี้เงิน หนึ่งพัน สุดท้ายนะครับที่รัฐบาลจะเยียวยาให้นะครับได้โอนมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับตรวจสอบได้ที่เว็บไซต์เราชนะนะครับที่ปุ่มนี้นะครับตรวจสอบสถานะผู้ที่ได้รับสิทธิ์เมื่อเข้ามาที่หน้านี้แล้วนะครับรายละเอียดการรับสิทธิ์นี่คือหมายเลขบัตรประชาชนนะครับท่านได้รับสิทธิ์เข้าร่วมโครงการเราชนะนี่นะครับรายการครั้งที่แปดนะครับเป็นรายการสุดท้ายครั้งที่หนึ่งถึงครั้งที่หกนี้จะเป็นเฟสหนึ่งนะครับเฟสสองจะมีสองครั้งคือเจ็ดกับแปดวันที่ยี่สิบพฤษภาคมได้ไปแล้วนะครับ หนึ่งพัน บาทได้รับแล้วนะครับมาวันนี้นะครับเป็นครั้งที่สองคืองวดสุดท้ายแล้วนะครับจะได้รับในวันที่ยี่สิบเจ็ดพฤษภาคมหกสี่ หนึ่งพัน บาทนะครับสถานะตอนนี้จากการตรวจสอบแล้วนะครับเงินโอนมาเรียบร้อยแล้วนะครับเดี๋ยวหกโมงเช้าท่านผู้ชมก็ไปกดใช้กันได้เลยนะครับพันสุดท้ายนี้ หนึ่งพัน นี้จะเป็น หนึ่งพัน สุดท้ายของเราชนะเฟสสองนะครับแต่ผมเชื่อว่าสถานการณ์ไวรัสโควิด สิบเก้า ยังระบาดอยู่ขณะนี้เดี๋ยวเราชนะเฟสสามมาแน่ก็ต้องรอลุ้นกันนะครับว่ามันจะมาเมื่อไหร่นะครับเพราะว่าสถานการณ์ความรุนแรงของไวรัสตอนนี้มันไม่ได้ลดลงเลยนะครับมีแต่ทรงกับซุดนะครับก็ติดตามข่าวผมไว้นะครับมีอะไรคืบหน้าผมจะรีบนำมาเสนอท่านผู้ชมก่อนใครนะครับส่วนกลุ่มบัตรคนจนกับกลุ่มเปราะบางนะครับตามตารางก็คือเราชนะกลุ่มบัตรคนจนได้รับมาแล้วคือวันที่ยี่สิบเอ็ดนะครับจะได้รับ หนึ่งพัน สุดท้ายวันศุกร์ที่ยี่สิบแปดพฤษภาคมหกสี่นะครับก็คือจะได้รับในวันพรุ่งนี้นั่นเองนะครับแล้วก็กลุ่มที่ต้องดูแลเป็นพิเศษนะครับหรือกลุ่มเปราะบางหรือกลุ่มไม่มีสมาร์ทโฟนนะครับก็จะได้ในวันศุกร์ที่ยี่สิบแปดพฤษภาคมหกสี่เช่นเดียวกันนะครับกลุ่มนี้จะใช้สิทธิ์ด้วยบัตรประชาชนนะครับเรียกได้ว่าทั้งสองกลุ่มนี้นะครับไม่ว่าท่านจะใช้บัตรประชาชนหรือใช้บัตรคนจนนะครับท่านใช้สิทธิ์ได้เหมือนๆกันนะครับวิธีการใช้สิทธิ์ก็ไม่ได้ต่างกันนะครับส่วนกลุ่มสุดท้ายนะครับกลุ่มมสามสิบสามเรารักกันต้องรอไปถึงวันจันทร์ที่สามสิบเอ็ดพฤษภาคมหกสี่นะครับก็จะได้รับงวดสุดท้ายเช่นกัน นี่นะครับมาตรการเราชนะรอบใหม่นี้เป็นการจ่ายวงเงินเยียวยาเพิ่มให้กับผู้ที่ได้รับสิทธิ์เดิม เป็นจำนวนเงินทั้งหมด สองพัน บาท โดยรูปแบบการจ่ายเงินนั้นจะแบ่งจ่ายเป็นรายสัปดาห์ สัปดาห์ละ หนึ่งพัน บาท ทั้งผ่านแอปพลิเคชันเป๋าตัง บัตรประชาชนแบบสมาร์ทการ์ด และบัตรสวัสดิการแห่งรัฐหรือบัตรคนจน โดยสามารถใช้สิทธิ์ซื้อสินค้าได้กับร้านค้าที่เข้าร่วมมาตรการ และใช้กับภาคบริการอย่างขนส่งส่วนบุคคล และขนส่งสาธารณะ เช่น วินมอเตอร์ไซค์ แท็กซี่ รถเมล์ ขสมก รถไฟฟ้า เป็นต้น ทั้งนี้สามารถใช้สิทธิ์ได้ถึง สามสิบ มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ สำหรับกลุ่มผู้ที่ได้รับสิทธิ์เราชนะผ่านแอปพลิเคชันเป๋าตัง จะได้รับเงินงวดแรกวันพฤหัสบดีที่ ยี่สิบ พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ แล้วก็งวดที่สองจะได้ในวันพฤหัสบดีที่ ยี่สิบเจ็ด พฤษภาคม หกสิบสี่ งวดละ หนึ่งพัน บาท ก็คือวันนี้นี่เองนะครับ แล้วเงินก็โอนมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ทั้งนี้สามารถตรวจสอบสถานะเราชนะเช็คสิทธิ์เงินเยียวยาได้ด้วยตัวเอง ผ่านแอปพลิเคชันเป๋าตัง โดยกดเข้าไปที่เมนู G Wallet และเลือกเมนูโครงการเราชนะ ซึ่งแอปเป๋าตังจะแสดงจำนวนเงินที่สามารถใช้ได้ หรือยอดเงินคงเหลือในโครงการ สำหรับกลุ่มเป๋าตังนี้ ในการเช็คสิทธิ์จะไม่ยากอะไรนะครับ เพราะว่าหลายๆคนก็คงใช้กันจนคล่องแล้วนะครับ และนี่ก็คือในส่วนของกลุ่มบัตรคนจนนะครับ ขณะที่เราชนะกลุ่มที่ได้รับสิทธิ์ผ่านบัตรคนจน จะได้รับเงินเยียวยางวดแรกในวันศุกร์ที่ ยี่สิบเอ็ด พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ แล้วก็งวดที่สองจะได้รับในวันศุกร์ที่ ยี่สิบแปด พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ งวดละ หนึ่งพัน บาท ก็คือวันพรุ่งนี้นี่เองนะครับ คิวต่อไปได้รับแน่นอน โดยกลุ่มบัตรคนจน สามารถเช็คยอดเงินเราชนะได้ สาม ช่องทางดังนี้ หนึ่ง โทรศัพท์สอบถามที่ call center บัตรสวัสดิการแห่งรัฐเบอร์ ศูนย์ สอง หนึ่ง ศูนย์ เก้า สอง สาม สี่ ห้า มีขั้นตอนดังนี้ ก็คือกด สาม ตรวจสอบยอดวงเงินคงเหลือ แล้วก็กด แปด วงเงินช่วยเหลือโครงการเราชนะ แล้วก็กดเลขบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ สิบหก หลัก หรือเลขบัตรประจำตัวประชาชน สิบสาม หลัก ตามด้วยเครื่องหมายสี่เหลี่ยม แล้วก็กดรหัส เอ ที เอ็ม หก หลัก ตามด้วยเครื่องหมายสี่เหลี่ยม ระบบก็จะบอกยอดเงินคงเหลือ สำหรับผู้ที่อยู่ในกลุ่มบัตรคนจนนะครับ จะไม่สะดวกเหมือนกับกลุ่มเป๋าตัง เพราะว่าไม่มีอุปกรณ์ไฮเทคนะครับ เพราะฉะนั้นการจะตรวจสอบสิทธิ์นอกจากมาตรวจในเว็บไซต์นะครับ ถ้าจะตรวจเป็นยอดเงินคงเหลือนี้ก็จะต้องใช้ สาม วิธีนี้นะครับ ค่อนข้างจะลำบากนิดนึง วิธีที่สองนะครับ ก็คือใช้เครื่อง อี ดี ซี ขณะเดียวกันผู้ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐก็สามารถเช็คยอดเงินคงเหลือได้ที่ร้านค้าที่มีเครื่อง อี ดี ซี ที่ไปใช้สิทธิ์ได้โดยมีขั้นตอนดังนี้ นำบัตรสวัสดิการแห่งรัฐให้กับร้านค้าที่มีเครื่อง อี ดี ซี ในการรับจ่ายเงิน ร้านค้าจะนำบัตรสอดเข้าเครื่องและเลือกปุ่มสิทธิ์เราชนะ แล้วระบบก็จะระบุยอดเงินคงเหลือของมาตรการเราชนะ การตรวจสอบวิธีนี้ก็ ไม่ค่อยดีสำหรับบางร้านนะครับ ถ้ากรณีบางร้านเขากำลังลูกค้ายุ่งๆอยู่นะครับ ถ้าเราให้เขาเช็คยอดก็อาจจะทำให้เจ้าหน้าที่เขาหงุดหงิดขึ้นมาก็เป็นได้นะครับ นอกจากว่าพนักงานเขาใจดีนะครับ หรือเราอาจจะสนิทสนมกันก็อีกเรื่องหนึ่งนะครับ แล้วก็วิธีสุดท้ายนะครับก็คือวิธีไปเช็คที่ตู้ เอ ที เอ็ม ของธนาคารกรุงไทยนะครับ นำบัตรสวัสดิการแห่งรัฐสอดเข้าตู้ เอ ที เอ็ม ธนาคารกรุงไทย แล้วก็ใส่รหัสบัตร เอ ที เอ็ม หก หลัก เลือกเมนูบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ แล้วก็เลือกเมนูขอดูยอดเงินคงเหลือ สาม วิธีก็เรียกได้ว่าสะดวกไปคนละแบบ แล้วก็ลำบากไปคนละแบบนะครับ ต่างกับวิธีที่เช็คในแอปนะครับ ง่ายที่สุดแล้ว แต่กลุ่มบัตรคนจนมันเช็คไม่ได้นั่นเองนะครับ เช็คอีกทีใช้เงินเราชนะได้ที่ไหนบ้าง ผู้ที่มีสิทธิ์เราชนะสามารถนำเงินเราชนะไปซื้อสินค้าและบริการกับร้านค้าที่เข้าร่วม ไม่ว่าจะเป็นร้านค้ารายย่อยที่เข้าร่วมกับมาตรการ และใช้จ่ายเป็นค่าขนส่งสาธารณะ และขนส่งส่วนบุคคลได้ด้วย เช่น ขสมก รถร่วม รถไฟฟ้า เช่น รถไฟฟ้า บี ที เอส หรือรถไฟฟ้าใต้ดิน เอ็ม อาร์ ที รถไฟ รถแท็กซี่ รถตุ๊กตุ๊ก วินมอเตอร์ไซค์ แล้วก็เรือ เป็นต้น ทั้งนี้ผู้ที่ได้รับสิทธิ์เราชนะรอบใหม่ทั้งสองกลุ่ม จะต้องใช้สิทธิ์เงินเยียวยาภายในวันสุดท้าย วันที่ สามสิบ มิถุนายน หกสี่ เท่านั้น หากครบกำหนดเวลาแล้วยังใช้เงินในระบบไม่หมด ก็จะถูกตัดสิทธิ์การใช้จ่ายเงินที่เหลือทันที สามสิบ มิถุนายนนี้เท่ากับเราชนะเฟสหนึ่งเลยนะครับ ก็คือเฟสสองนี้เขาให้เงินเพิ่มแต่ไม่เพิ่มวันให้นะครับ เพิ่มให้แต่เงินอย่างเดียว วันนี้ก็เรียบร้อยไปแล้วนะครับสำหรับกลุ่มเป๋าตัง ส่วนกลุ่มบัตรคนจนกับกลุ่มเปราะบางก็เป็นคิวต่อไปนะครับ พรุ่งนี้ก็ได้รับกันเป็นงวดสุดท้ายแล้วนะครับ ส่วนมาตรการเราชนะเฟสสามนะครับ ถ้ามีเมื่อไหร่ผมจะรีบนำมาแจ้งท่านผู้ชมทันทีนะครับ ถ้าผมไม่มาแจ้งก็แปลว่ามันไม่มีนะครับ ผมจะไม่ทำคลิปออกมาเรียกเรตติ้งแต่อย่างใดนะครับ แจกก็คือแจกไม่แจกก็คือไม่แจกนะครับ ข้อมูลข่าวสารดีๆแบบนี้นะครับ ถ้าชอบก็ช่วยโปรดกดไลค์กดแชร์และกดติดตามให้ผมด้วยนะครับ แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งด้วย จะได้ไม่พลาดข้อมูลข่าวสารดีๆจากผมนะครับ วันนี้ผม Tanai IT ก็ขอลาไปก่อนนะครับ พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ